เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่ง ชื่อที่คนคนหนึ่งสร้างมากับมือ กลับไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ผู้ประกอบการหลายคนต้องเผชิญกันครับ คำพูดนี้ไม่ได้มาจากใครที่ไหนนะครับ แต่มาจากผู้ประกอบการหญิงที่ประสบความสำเร็จระดับเศรษฐีเลยทีเดียว และนี่คือความเสียใจเพียงอย่างเดียวของเธอ ซึ่งแฝงบทเรียนทางธุรกิจที่ทรงพลังมาก ๆ เอาไว้ครับ คำถามก็คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อชื่อที่อุตส่าห์สร้างมา ไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไป เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องราวที่เป็นเหมือนอุทาหรณ์นี้กัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เมื่อผู้ก่อตั้งตัดสินใจขายแบรนด์ที่ใช้ชื่อของตัวเอง เรื่องนี้ต้องเริ่มกันที่เรื่องราวของคุณโจมาโลนครับ เธอเป็นนักปรุงน้ำหอมชื่อดังชาวอังกฤษ ที่สร้างอาณาจักรแบรนด์ระดับโลกขึ้นมาด้วยตัวเองเลย แต่นี่คือความย้อนแย้งของความสำเร็จครับ คือมันเหมือนตาชั่งเลยนะ ข้างหนึ่งเนี่ยคือความมั่งคั่งมหาศาลที่ได้จากการขายแบรนด์ แต่อีกข้างหนึ่งคือชื่อและตัวตนที่ต้องยอมสละไป ซึ่งเธอบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาในชีวิตเลย ทีนี้ประเด็นที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือว่าดีลนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันมีเงื่อนไขข้อไหนกันนะ ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของเธอไปตลอดกาล ดูไทม์ไลน์นี้ครับ จะเห็นการเติบโตที่เร็วมาก จากการก่อตั้งแบรนด์ Jo Malone London ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ผ่านไปแค่ เก้า ปีเท่านั้นเองครับ ก็ขายกิจการให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Estée Lauder และผลที่ตามมาคืออะไร คือในปัจจุบันนี้ Jo Malone ไม่สามารถใช้ชื่อของตัวเองในธุรกิจน้ำหอมที่มาแข่งขันกันได้อีกเลยครับ ใช่ครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ คือการขายครั้งนั้นน่ะ มันรวมถึงสิทธิ์ในการใช้ชื่อของเธอไปด้วยทำให้แบรนด์ใหม่ของเธอที่ชื่อว่า Jo Loves ต้องใช้แค่ชื่อหน้าเท่านั้น เห็นไหมครับ นี่มันเลยไม่ใช่แค่การขายธุรกิจธรรมดา แต่มันคือการขายตัวตนของผู้ก่อตั้งไปพร้อม ๆ กันเลย โอเค เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมข้อตกลงนี้มันถึงได้มีผลผูกมัดรุนแรงขนาดนี้ เราต้องไปดูในรายละเอียดของกรอบกฎหมายที่ควบคุมข้อตกลงประเภทนี้กันสักหน่อยค่ะ คือในกฎหมายของอังกฤษเนี่ยเขามีหลักการหนึ่งที่สำคัญมาก เรียกว่า passing off พูดง่ายๆก็คือ กฎหมายนี้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาทำสินค้าเลียนแบบ แล้วอ้างเป็นของแบรนด์ดัง เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคสับสน ซึ่งฟังเผินๆก็ดูดีใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะกลายเป็นกับดักสำหรับตัวผู้ก่อตั้งเอง ตรงเนี้ยแหละครับที่น่าสนใจมาก คือกฎหมายมันต่างกัน อย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า right of publicity ซึ่งมันพอจะช่วยปกป้องสิทธิ์ในชื่อของคนคนหนึ่งได้บ้าง แต่พอเป็นที่สหราชอาณาจักร สัญญาที่เซ็นไปแล้วถือเป็นที่สุดครับ ตัวคุณโจมาโลนเองก็มองว่าสิ่งที่เธอเจอมันไม่ต่างอะไรเลยกับ ข้อตกลงห้ามประกอบอาชีพเดียวกันไปตลอดชีวิต ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่มันหนักหนาเกินไปจริง ๆ และเรื่องราวแบบนี้ก็ได้ได้เกิดขึ้นกับคุณโจมาโลนเพียงคนเดียวนะครับ มันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นซ้ำๆเลยครับในหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่นอย่างคุณคาเรนมิลเลนหรือในวงการเครื่องสำอางอย่างคุณบ๊อบบี้บราวน์และที่น่าสนใจคืออะไรทราบไหมครับ เธอก็ถูกซื้อกิจการโดย Estée Lauder เหมือนกัน และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็ออกมายืนยันตอกย้ำอีกเสียงเลยครับว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามเมื่อได้เซ็นสัญญาไปแล้ว ข้อจำกัดในสัญญามีอำนาจเหนือทุกสิ่ง โอเค คำถามคือ แล้วถ้าเป็นผู้ประกอบการล่ะ จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมแบบนี้ได้ยังไง เอาละครับ เรามาดูข้อคิดและแนวทางปฏิบัติที่สำคัญสำคัญกันดีกว่า นี่คือ สาม ขั้นตอนสำคัญเลยครับ ที่รวบรวมมาจากทั้งประสบการณ์ตรง แล้วก็คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ หนึ่ง. คือคิดยาวๆครับ คิดให้รอบคอบถึงผลกระทบที่จะตามมาทั้งหมด สอง. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญให้ดีก่อนจะจรดปากกาเซ็นอะไรลงไป และ สาม. ซึ่งสำคัญมาก คือพยายามเจรจาต่อรองเพื่อลดทอนข้อจำกัด ให้เรายังพอสามารถใช้ชื่อของตัวเองในอนาคตได้บ้าง แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกความเป็นจริง มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกไว้ เมื่อมีคนโบ้เงินหลายล้านปอนด์อยู่ตรงหน้า การตัดสินใจมันก็ยากขึ้นมาทันทีเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆไว้ครับว่าสำหรับผู้ก่อตั้งคนหนึ่งแล้ว ราคาที่แท้จริงของชื่อที่สร้างมากับมือ มันคืออะไรกันแน่ มันคงเป็นจุดตัดระหว่างตัวตน มรดก และธุรกิจ ที่แต่ละคนต้องหาคำตอบด้วยตัวเองครับ